เมื่อเธอไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่าง พึงพิจารณา ให้เห็นโดยประจักษ์ อย่างนี้ว่า กายนี้ มีทุกข์มาก มีโทษมาก คือในกายนี้ มีอาพาธต่างๆเกิดขึ้น กล่าวคือโรคตา โรคหู โรคจมูก โรคลิ้น โรคกาย โรคที่ศีรษะ โรคที่หู โรคที่ปาก โรคที่ฟัน โรคไอ โรคหืด ไข้หวัด ไข้มีพิษร้อน ไข้เสื่องซึม โรคกระเพาะ โรคลมสลบ ลงแดง จุกเสียด เจ็บเสียว โรคเรื้อรัง โรคฝี โรคกลาก โรคมองคร่อ ลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อย โรคหิดด้าน คุดทราช โรคละออง โรคโลหิต โรคดีซ่าน เบาหวาน โรคเริม โรคผุพอง ริดสีดวงทวาร อาพาธมีน้ำดีเป็นเหตุ อาพาธมีเสมหะเป็นเหตุ อาพาธมีธาตุลมเป็นเหตุ ไข้สันนิบาต ไข้เพราะฤดูแปรปรวน ไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอ ไข้เพราะออกกำลังเกิน ไข้เพราะวิบากแห่งกรรม ความไม่สบายเพราะความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย การถ่ายอุจจาระ การถ่ายปัสสาวะ ดังนี้ เธอพึงเป็นผู้พิจารณาเห็นโทษ ในกายนี้อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ นี่แหละเรียกว่า ความหมายรู้ในการเห็นโทษ คืออาทีนวสัญญา และนี่คือรายการธรรมรับอรุณ ข้าพเจ้าพระ มหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนไฮโศก นำสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ คำสอนของพระพุทธเจ้า มาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง เราจะต้องกลับมาหาที่ตัวแม่บทท่านผู้ฟัง เวลาเราเจอเหตุการณ์ใดๆในชีวิตประจำวัน ฟังเรื่องใดๆมา กลับมา พุ่งมา แล่นมา วิ่งมา เข้ามาหาสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะได้ธรรมะ เราจะเห็นตามความเป็นจริงได้ เมื่อวันก่อนท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ไปที่จังหวัดขอนแก่น ไปเจออุบาสิกาท่านหนึ่ง อายุประมาณสี่สิบกว่าๆอุบาสิกาท่านนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร แล้วก็ได้คุ้นเคยกันมาเป็นเวลาพอสมควร แต่ครั้งล่าสุดที่พบอุบาสิกาท่านนี้ ก็เมื่อสามเดือนก่อน ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี และรูปร่างก็พอสมส่วน หน้าตาก็แจ่มใส ทีนี้เมื่อวันก่อน ได้มีโอกาสไปพบอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าสภาพที่เห็นณวันก่อนนั้น ไม่เหมือนกับสามเดือนที่แล้วท่านผู้ฟัง แต่เป็นคนที่ผอมซูบ เหมือนไม้เสียบผี ผิวพรรณนี่ก็ กระดำกระด้างไป นะคือมองดูเนี่ยไม่รู้เลยจำไม่ได้เลยว่า เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ถ้าเผื่อญาติไม่บอกให้ทราบ แต่ว่าคือคนนี้คนนี้ ก็จะจำไม่ได้เลยระลึกไม่ได้เลย เอาทำไมมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก ขนาดนั้นเพียงแค่เวลาสามเดือน จริงๆไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำท่านผู้ฟังแค่สองเดือน เขาบอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้ว มีอาการปวดท้อง ก็ไปไปหาหมอ หมอวินิจฉัยพบว่าเป็นมะเร็งท่านผู้ฟัง เป็นมะเร็งขั้นที่สาม แล้วก็รักษากันอย่างด่วนเลยทีนี้ ทั้งฉายแสง ให้คีโม อะไรต่างๆ ทำให้ร่างกายจากที่ เคยมีน้ำมีนวล จากที่มีสุขภาพร่างกาย ดูภายนอกเนี่ย เหมือนแข็งแรง ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงใดๆ รับประทานอาหารก็ดีต่อสุขภาพ เป็นคนทำบุญทำกุศล แต่สองเดือนที่แล้วกลับถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง ในขั้นสามด้วย แสดงว่ามันเป็นมาอยู่นานก่อนแล้ว เป็นหลายปีแล้ว แต่เพิ่งจะมาตรวจพบ ขั้นตอนกระบวนการรักษาก็เลย ทำให้ มีสภาพออกมาอย่างที่เห็น โอ้โหท่านผู้ฟังเอ้ย คิดว่าคงจะจินตนาการตามได้เหมือนไม้เสียบผี น้ำผอมเนี่ย หนังนี่ติดกระดูก นะแก้มนี่ตอบลงไป ตานี่โบเข้าไปผมนี่แข็งกระด้าง ผิวนั่นก็หยาบ นะคือเหมือนเป็นคนละคน นะคือเป็นคนละคนกันเลยล่ะ ดูกันไม่ได้ ทั้งๆที่บุคคลผู้นี้ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงตามที่หมอเขาจะวินิจฉัยกันได้ว่าเออทำไม คุณเป็นมะเร็งอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยง ไม่ได้สูบบุหรี่ ครอบครัวก็ไม่ได้สูบบุหรี่กินเหล้าแต่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม โรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้นะท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งเนี่ย มันเหมือนจับฉลากเอา ไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงใดๆอ่ะ คุณจับสลากเอาเอาคุณได้คุณก็เป็นแต่ทำความเข้าใจซะมันเป็นอย่างนี้ แต่ทำให้ข้าพเจ้าคิดถึงพระสูตรนี้ทันทีเลยท่านผู้ฟัง เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าบอกกับท่านพระกิริมานนท์ นั่นคือหมายถึงว่าฝากท่านพระอานนท์ไปบอก นั่นคือบอกให้ท่านพระอานนท์ฟัง สั่งให้ท่านพระอานนท์เนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกท่านพระกิริมานนท์ ที่กำลังนอนสมป่วยอยู่ ในเรื่องของการเห็นโทษในกายนี้ แต่กายนี้เป็นรังของโรคท่านผู้ฟังเป็นของรังโรค คำว่ารังโรคเนี่ย คือถ้าเรานึกถึงรังนก หรือรังหนู เวลาที่ถ้าเราไปเปิดรังนกดู เราก็จะเห็นทั้งตัวแม่มันตัวพ่อมันตัวลูกมัน บางทีเห็นไข่ด้วย แต่รังหนูนี่ก็เหมือนกัน ตัวน้อยอะไรยั่วเยี้ยเต็มไปหมด เราก็ยังรวมถึงของเขิงอะไรที่มันพามาหอบมาอาหารของมันอุจจาระมันตัวอ่อนมันตัวแก่มันแต่บางทีก็มีซากตัวที่ตายอยู่ในนั้นด้วย เนอะเยอะแยะไปหมด นี่คือรังของมันจะเป็นอย่างนี้ ร่างกายของเราท่านผู้ฟังเป็นรังของโรค นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในกายนี้ นะไม่มีทางอยู่ที่อื่น นะโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ ไม่ได้อยู่ที่ท้องฟ้า ไม่ได้อยู่ที่ทะเล ไม่ได้อยู่ที่เครื่องมืออะไรต่างๆทางการแพทย์ใดๆทั้งสิ้น โรคทั้งหมดท่านผู้ฟังที่หมอเขาวินิจฉัยเขาจะให้ยาคุณมากินหรือยาคุณมาทาอาการเจ็บป่วยแสบร้อนหนาวไข้อะไรต่างๆจะเกิดขึ้นในกายนี้เท่านั้น กายนี้จึงเป็นรังของโรคเป็นที่รวมของโรคเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความหิวความกระหาย อันนี้บ่งบอกถึงความที่ร่างกายมันไม่ดีแล้วนะถ้าคุณหิวเนี่ยแสดงว่าธาตุไฟมันมากเกินไป แต่มีเวทนาเกิดขึ้น ถ้าคุณอิ่มจนอึดอัดแสดงว่าธาตุดินมันมากเกินไป เนี่ยมันไม่สมดุล มันก็จะมีอาการเกิดขึ้น เนี่ยเป็นโรคเป็นความไม่สบาย นะจนกระทั่งถึงโรคใหญ่ๆ ชนิดที่หมอรักษาไม่ได้ เช่นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือโรคเอส หรือโรคมะเร็ง นะซึ่งบางทีปัจจัยเสี่ยงหรือเหตุในการเกิดโรคต่างๆเหล่านี้ มันมันเกินที่จะคาดเดาด้วย วิทยาการสมัยปัจจุบัน แต่คุณสูบบุหรี่อ้าวแน่นอนคุณอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง แต่คนที่สูบบุหรี่ก็เยอะแยะที่ไม่ได้เป็น แต่คนที่ไม่สูบบุหรี่แล้วก็อีกเยอะแยะที่มันก็เป็นมะเร็ง เออนั่นมันเกิดขึ้นได้นะผู้ฟัง แล้วมันไม่เกิดที่อื่นมันเกิดในกายนี้แน่นอน นะเป็นรังของโรค แล้วทำไมมันถึงมารวมกันอยู่ในที่นี้ เพราะร่างกายของเราเนี่ยท่านผู้ฟัง มันรับเละหมดทุกอย่าง อะไรคุณหามาใส่ในกายนี้บ้างล่ะ นะอาหารการกินเริ่มก่อนเลย เวลาคุณกินเนื้อสัตว์กินหมูกินปลาอะไรพวกนี้ นะสิ่งนั้นก็ต้องตายก่อน นะคุณจะไปกินหมูสดๆ คือหมูที่ยังเป็นอยู่เนี่ย หรือปลาที่มันยังเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ ก็ต้องให้มันตายแล้วถูกไหม พอสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามแต่ท่านผู้ฟังเลย เริ่มตายแล้วเนี่ยพอตายแล้วเนี่ยนะ คือหมดชีวิตแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเน่าทันที แต่ต้องให้เขาฆ่ามาใหม่ๆ นะเขาบอกว่าเป็นหมูสดมันไม่สดหรอกท่านผู้ฟังมันตายแล้ว นะมันไม่ได้มาดิ้นได้อะไรได้ ตายแล้วมันก็จะเริ่มเน่า ของที่เน่าเริ่มเน่าแม้แต่เพียงน้อยหนึ่งก็ตาม มันจะมีความเป็นพิษอยู่ในสิ่งนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเน่าแล้วเนี่ย พวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆมันก็จะผลิตของที่มันจะเป็นพิษออกมานะอุจจาระของมันเนี่ยก็จะมีความเป็นพิษเข้าไปในกายของเรา มันก็จะเป็นพิษพิษมันก็สะสมไปสะสมไป แล้วมันยังไปรวมกับของในร่างกายของเราอีก นะร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้มีตัวเซลล์อย่างเดียวนะท่านผู้ฟัง ยังมีสิ่งมีชีวิต ที่ทางภาษาการแพทย์เขาเรียกว่าไมโครบส์พวกนี้ เป็นพวกจุลินทรีย์บ้างเป็นพวกแบคทีเรียอะไรต่างๆที่มันอยู่ในระบบกระแสเลือดระบบทางเดินอาหารที่จะต้องพึ่งพาอาศัยมันก็อาศัยอยู่ในกายของเรานี้ มีสิ่งมีชีวิตอีกเยอะแยะเป็นล้านล้านตัวอยู่ในท้องอยู่ในไส้อยู่ในเลือดของเรา แล้วมันก็ผลิตของเสียเหมือนกัน มันก็เป็นพิษเหมือนกันแต่ทำให้อายุเนี่ยมันเสื่อมถอยไปเสื่อมถอยไป ในการที่มันดำเนินไปเนี่ยก็คือค่อยไหม้ไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆ เนี่ยถ้าเราดูอย่างฟืนเนี่ย ค่อยๆไหม้ไปค่อยๆเผาไปเนี่ยจากที่เป็นแท่งแข็งๆสีดำใช่ไหม มันก็จะค่อยเปลี่ยนสภาพไปทีละน้อยละน้อยเป็นขี้เถ้าออกมาขี้เถ้าออกมาจนกระทั่งไม่เหลืออะไร กายของเรานี้เป็นอย่างนั้นท่านผู้ฟัง นั่นมันก็จะค่อยเสื่อมถอยไป ตั้งแต่วันที่มันเกิดมา เสื่อมถอยไปตั้งแต่วันที่มันเกิดมานี่มันอาจจะเสื่อมถอยมาในรูปของการเจริญขึ้น นั่นคือสั้นลงสั้นลงนะแต่มันเห็นเป็นรูปของการเจริญขึ้น เสื่อมถอยเห็นเป็นรูปของการพัฒนาลงนั่นคือไม่ได้เจริญขึ้นละแต่ว่าแย่ลงแบบนี้ก็มี แต่บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ฉันไม่ได้กินเนื้อฉันกินพืช นะพืชคุณตัดมาจากต้น นะชีวิตมันก็เริ่มจะสิ้นสุดแล้วนะ ทีนี้พืชมันยังดีหน่อย แต่ถ้าคุณตัดมายังไม่นาน บางทีคุณเอาไปปักดินมันอาจจะโตอีกได้นี่คือความเป็นชีวิตของมันเนี่ยยังไม่ได้สิ้นสุดเลยแต่ก็ยังมีชีวิตดีอยู่อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่สารพิษก็อาจจะน้อยหน่อย แต่แต่ถ้าบอกว่ากินที่มันตายแล้วเก็บไว้หลายวัน ลองเก็บผักไว้ดู ตั้งไว้อยู่หน้าบ้านนี่แหละนอกตู้เย็น แต่ตั้งไว้ สองสาม วันมันก็เหี่ยวมันก็เน่ามันก็เหม็นเหมือนกัน แต่ว่าอัตราการเหี่ยวเน่าเหม็นของมันเนี่ยอาจจะช้ากว่า เรื่องของเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ตั้งไว้ตอนเช้ายังไม่ทันตกเย็นแล้วท่านผู้ฟังแค่บ่ายๆเนี่ยอากาศร้อนหน่อยอะไรหน่อยก็เหม็นแล้ว กินไม่ได้แล้ว จริงๆความเหม็นมันปรากฏมาตั้งแต่ตอนที่มันตายแล้วแต่มันยังไม่มากจนกระทั่งจมูกเรามันไปรับรู้ได้ ความเน่ามันปรากฏอยู่ ต่อให้ยังไม่ต้องตายเอาให้ยังเป็นๆอยู่อะตัวเราเนี่ยไม่ต้องดูที่ไหนไกลยังเป็นอยู่ ยังหายใจอยู่ยังฟังเสียงได้อยู่ยังเห็นภาพได้อยู่แต่ถ้าไม่อาบน้ำสักวันหนึ่ง เอาแค่ตอนเช้าคุณไปทำงานอากาศร้อนบ้างเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้หมอกควันเรื่องราวอะไรต่างๆกลับมาตอนเย็นดองเอาไว้ท่านผู้ฟังไม่ต้องอาบน้ำ แม่มันจะเหม็นมากเลย หรือฟันเอาคุณไม่ต้องแปรงฟัน ปากก็ไม่ต้องบ้วน แม่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ล้างหน้าหรือยังทนเหม็นอยู่เพราะมันเป็นของเน่าท่านผู้ฟัง มันเป็นของเน่า ในเวลามันเริ่มเน่าแล้วมันก็จะส่งกลิ่นเหม็น เขาจึงต้องเอาไปปรุง เขาจึงต้องเอาไปผ่านความร้อน เขาจึงต้องเอาไปใส่ซอสใส่อะไรทำให้มันหอมขึ้นมาทำให้มันดูดีขึ้นมา เพราะจริงๆมันเป็นของเน่า มันเป็นของเหม็นเราเอาของเน่าๆมารวมกันในท่านผู้ฟัง มันจึงเป็นรังของโรค โรคอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็จะมาหลั่งหลอมรวมกันอยู่ในนี้ ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะปฏิกิริยาทางเคมีต่างๆเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีเจอกับสิ่งที่ไม่ดีมันพัฒนาเป็นสิ่งที่ไม่ดีแบบใหม่ขึ้นมา เนี่ยโรคแบบใหม่ๆสมัยปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้นี่นะ ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้ว ยาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ย เพิ่มจากเมื่อห้าสิบปีที่แล้วถึงสองเท่า ถึงสองเท่านะ ครึ่งหนึ่งของยาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ห้าสิบปีที่แล้วไม่มี เพิ่งจะมีมาเมื่อห้าสิบปีนี้ โรคต่างๆมันเพิ่มขึ้นมาก แล้วก็อยู่ในกายของเราทั้งสิ้น ไล่มาเลยพระพุทธเจ้าอธิบายมาตั้งแต่เริ่มที่ตา นะตานี่มันอยู่ในกาย กายเป็นของรังโรคเป็นรังของโรค บางทีมันมีโรคโผล่ออกมาให้เห็นทางตา โรคที่ตาเนี่ยมีหลายอย่างเยอะแยะ ต้อหินต้อกระจกบางทีสายตาฝ้าฟาง มองเห็นไม่ชัดบ้างบางทีกระจกตาถูกอะไรมาบัง เดี๋ยวก็มีขี้ตาไหลเยิ้มน้ำตาไหลอยู่เรื่อย มีสารพัดโรคที่เกี่ยวกับตา ในเวลาที่แก่แล้วก็มองไม่เห็นอีกต่างหาก สายตาฝ้าฟางแพ้แสงแดดแพ้ฝุ่นแพ้แต่ละอย่างก็ต้องใช้ยาหยอดไม่เหมือนกันแถมยากินให้ด้วยนะบางคนแค่เป็นโรคตากินยาตั้ง เจ็ดแปด เม็ด นะเป็นตาไม่พอยังเป็นหูอีก นะหูนี่มันก็เป็นเอ็นโผล่ขึ้นมานะข้างในก็มีขน มีสิ่งโสโครกก็เรียกว่าขี้หูเหม็นอีกต่างหากสะสมเชื้อโรค นะบางทีอายุมากแล้วก็มีอาการหูตึงหูไม่ได้ยินเดี๋ยวบางทีลมก็ออกหูบางทีหูอื้อบางทีน้ำในหูไม่เท่ากันโอ้เอาแค่โรคหูเนี่ยนะท่านผู้ฟังหมอนี่เขายังต้องเรียนเฉพาะทางเรียนกันทั้งชีวิตก็ยังรักษาโรคหูเนี่ยไม่ได้เลยบางคนไม่ได้เป็นเฉพาะโรคตาและโรคหูเป็นโรคจมูกด้วย ในจมูกที่มันเป็นกระดูกอ่อนยกขึ้นมาข้างในมีขนนะมีของที่โสโครกเราเรียกว่าขี้มูกมีอากาศผ่านเข้าผ่านออกสะอาดบ้างสกปรกบ้างอันนี้มันก็รับไปเต็มๆนะคัดจมูกมีน้ำมูกบางคนไม่พอใจจมูกเอาพลาสติกมาใส่เสริมให้มันเด้งขึ้นตั้งขึ้นอันนี้จะเรียกว่าโรคจมูกก็ได้ ยังรวมถึงโพรงที่อยู่ข้างในเป็นไซนัสมีตั้งหลายโพรงเป็นของเปียกเยิ้มเป็นตัวสั่งสมของเชื้อโรค นั่นมันเป็นของรังโรคจริงๆร่างกายของเรานะ โรคที่ลิ้นโรคที่กายโรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปาก โรคที่ปากนี่ก็ยังรวมถึงโรคฟันแต่ขนาดฟันเนี่ยท่านผู้ฟังเป็นกระดูกที่แข็งที่สุดในร่างกายเนี่ยยังมีโรคได้คิดดูแล้วกัน เนี่ยเป็นโรครำมะนาด โรคเหงือกฟันก็ไม่อยู่กินของสะสมเน่าขนาดของที่แข็งที่สุดนะจุลินทรีย์มันยังกัดได้ เนี่ยมันยังทำลายได้ นะภาษาอะไรกับกระดูกอย่างอื่นของเรา ยังมีโรคไข้อะไรต่างๆเยอะแยะ นะไข้ที่เป็นเพราะออกกำลังกายเกิน บางทีหนาวเกินไปร้อนเกินไปก็เป็นไข้ขึ้นมา บางทีออกกำลังกายมากเกินไปก็เป็นไข้ขึ้นมา บางทีเป็นเพราะไข้เส้น เนี่ยเป็นอาการรวมของไข้ประเภทต่างๆกินยาก็ไม่หายต้องอาศัยการนวด นะไข้มันมีอยู่ในร่างกาย นะออกมาเป็นอาการหนาวหนาวร้อนร้อน ออกมาเป็นอาการที่ไม่สบายกาย นะไม่มีเรี่ยวแรงนะเป็นไข้แบบนี้ก็มี นะโรคที่นอกจากนี้ ยังเกี่ยวกับทางด้านวินัยของพระก็มีนะท่านผู้ฟัง อย่างโรคกลากอย่างเงี้ย คนที่เป็นโรคกลากเกลื่อนนี่ ถ้ายังเป็นอยู่ยังรักษาไม่หายจะมาบวชก็ไม่ได้ นะห้ามบวชคนที่เป็นโรคกลาก โรคหมองคร่อนี่ก็เหมือนกัน โรคหมองคร่อนี่ก็คือ โรคถุงลมโป่งพอง โรคที่เกี่ยวกับปอดเนี่ย หายใจฟืดฟาดฟืดฟาดหรือเป็นระบบที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนี่ก็ห้ามบวชเหมือนกัน ในยังรวมถึงโรคลมชัก ลมบ้าหมูเนี่ยเป็นโรคชักกระตุก เนี่ยเป็นทางระบบประสาทตอบสนองไม่ถูกต้อง โอ้มันมีหลายระบบอะท่านผู้ฟัง ระบบหายใจ นะมีได้ตั้งแต่จมูกไปจนถึงคอไปจนถึงปอด ระบบทางเดินอาหาร นะในปากในฟันในช่องปาก หลอดทางเดินอาหารกระเพาะ ลำไส้ตับ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนรีสีดวงทวาร พวกนี้คือระบบทางเดินอาหารไอ้ที่แต่ละอย่างที่ข้าพเจ้าพูดมานี่นะเขาไปเรียนเฉพาะทางนี้ก็ต้องหลายปีนะท่านผู้ฟังกว่าจะเชี่ยวชาญสักโรคหนึ่งกว่าจะเชี่ยวชาญสักอวัยวะหนึ่งในระบบต่างๆเหล่านั้น แต่ยังไม่พอท่านผู้ฟังยังมีระบบเลือดนี่ ระบบเลือดนี่ก็หัวใจนี่ก็ส่วนหนึ่ง ระบบเลือดนี่ก็ส่วนหนึ่งช่องอกนี่ก็ส่วนหนึ่ง ยังมีเรื่องของกล้ามเนื้ออีกกล้ามเนื้อแต่ละมัดมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรยังระบบกระดูกอีกท่านผู้ฟัง และยังระบบประสาทอีกแล้วแต่ละระบบท่านผู้ฟังในร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดโรคได้เป็นหลายร้อยอย่าง หลายร้อยอย่างนะ นับนับดูเนี่ยมันเป็นพันๆอย่างเป็นพันๆโรค ที่จะเกิดขึ้นในกายของเรา แล้วบางทีมันไม่ได้มีเหตุปัจจัยเสี่ยงใดๆมันก็อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาอันนี้เพราะอะไร เพราะชื่อมันบอกอยู่แล้ว ถ้าโรคมันจะเกิดมันจะไม่เกิดที่อื่นหรอกนอกจากในกายเอาทำไมต้องเป็นชั้นก็กายมันเป็นอย่างนี้ของทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะมันจะออกมาตรงไหนเท่านั้นเองมันจะโผล่มาอย่างไงเท่านั้นเอง บางทีโรคนี้มันผสมกับโรคนี้มันอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งและที่เราไปวินิจฉัยเจ็บจนกระทั่งไปหาหมอเนี่ยคือมันมันเป็นตัวใหญ่ของมันแล้ว มันเป็นตัวแม่หรือว่าตัวที่โตสมบูรณ์แล้วคุณถึงมีอาการเจ็บ อย่างสุภาพสตรีท่านนี้อายุสี่สิบกว่าๆสุขภาพแข็งแรงดีจนกระทั่งมีอาการปวดท้องอย่างเงี้ย อาการปวดท้องความไม่สบายกายอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้คือมันหนักแล้วอันนี้คือมันมาปรากฏให้เห็นแล้วเป็นตัวใหญ่แล้วเป็นตัวแม่แล้ว แต่ตอนที่มันยังเป็นเด็กๆอย่างในรังหนูรังปลวกรังมดเนี่ย เราจะเห็นตัวลูกมันด้วย ในตอนที่มันเป็นโรคตอนที่มันยังเป็นน้อยๆอยู่เนี่ย เราหาไม่เจอมันสะสมมาอยู่ตลอด อาการที่เราปวดขาทีละเล็กละน้อยอ่ะปวดจากกล้ามเนื้อ ไม่ได้รักษามันเป็นตัวลูกใช่ไหม ปวดไปปวดไปไม่ได้ดูไม่ได้รักษามันไม่ได้แก้ไขมันมันก็ลามไปถึงกระดูก กระดูกก็ผิดรูปไปเพราะว่ากล้ามเนื้อมันทำงานไม่ถูกหลัก ผิดรูปไป ผิดไปมากๆผิดไปมากๆเกิดเป็นอาการอักเสบ ที่กล้ามเนื้อไม่พอ มาลามถึงกระดูกนะสะสมไปสะสมไปอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นั่นคือมันโตขึ้นมาจากการที่มันยังเป็นลูกยังเป็นตัวน้อย เริ่มมีความแข็งแรงของโรคนั้น จนกระทั่งทำให้มันเป็นตัวแม่ขึ้นมา นั่นเป็นรังของโรคจริงๆท่านผู้ฟัง ร่างกายนี้ไม่ได้เป็นของสะอาด ไม่ได้เป็นของสวยงาม ขนาดยังไม่ตายแต่ตายแล้วยิ่งจะเน่านะ ยังไม่ตายยังเป็นของเน่า ยังเป็นของเหม็นเป็นรังของโรคแต่สิ่งอะไรที่มันจะสกปรกสิ่งอะไรที่มันจะเป็นของไม่ดีเนื้อโรคเนี่ยคือความเจ็บไข้ความไม่สบายเนี่ยมันจะมารวมอยู่ในกายนี้หมด ต่อให้คุณจะเอาของดีๆมาใส่เข้าไป แต่ของดีๆที่คุณเอามาใส่เข้าไปนะถ้ามันตายแล้วมันก็เน่าแล้ว แต่คุณหยิบอะไรมาก็ได้มันก็ของตายของเน่าทั้งนั้นล่ะ ถ้ามันเข้าไปในกายแล้ว มันก็จะตายแล้วมันก็จะเน่าแล้วต่อให้ยังไม่ตายต่อให้ยังไม่เน่า ร่างกายของเรามีจุลินทรีย์พวกนี้ก็ขับของเสียออกมาตลอดแต่คือถ้ามีสิ่งมีชีวิตแล้วยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพวกนี้ก็จะมีของเสียอยู่ตลอด แม้แต่ในร่างกายของเราระดับเซลล์ ในระดับเม็ดเลือด พวกนี้ก็มีของเสียของเขาอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีอายุของเขา ถ้าท่านผู้ฟังลองดูเนี่ยเล็บเราถ้ายังยาวอยู่ ผมเราถ้ายังงอกอยู่ ตัวถ้าถูแล้วมีขี้ใครออกมา มีเหงื่อมีขนงอกออกมาเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความที่ สิ่งมีชีวิตในกายของเราต่อให้มันมีชีวิตอยู่เอ้า มันก็ตาย นะมันจึงเป็นเศษออกมา มันจึงเป็นคราบออกมา มันจึงเป็นเส้นผมเส้นขนงอกออกมาเรื่อยๆ เพราะว่ามีสิ่งที่ตายอยู่ในตัวเราแต่ความตายพวกนี้เป็นพิษทั้งสิ้น แต่เป็นของที่มันจะค่อยทำให้อายุของเราสิ้นลงสิ้นลงสั้นลงสั้นลง ประเด็นคือตรงนี้ท่านผู้ฟัง ว่าไอ้ความที่อายุมันสั้นลงไปสั้นลงไป มีจำกัดนะ ประมาณร้อยปีประมาณร้อยปีเกินกว่านั้นก็อาจจะมีแต่ส่วนใหญ่จะน้อยกว่านั้น แต่ความที่อายุสั้นลงสั้นลงนะ ประมาณร้อยปี ในช่วงนี้เหลืออยู่กี่ปีท่านผู้ฟังว่าตัวของเราเอง เหลือกี่ปีก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าของเสียมันจะเยอะมากขึ้นในกาย ทั้งสายตาสั้นบ่งบอกออกมาด้วยโรคต่างๆ ทั้งปวดขาปวดแข้ง ทั้งผิวหนังเหี่ยวทั้งตัวเป็นจุดตกกระ ผมงอก พวกนี้บ่งบอกออกมาในรูปของความแก่ พอมีความแก่แล้วโรคต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะมีความแข็งแรง นะเพราะว่าความแก่รอบถูกไหมเรามีรอบมากขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีอยู่ในกายที่เป็นรังของมันเนี่ย จากตัวเล็กๆเด็กๆมันเป็นเล็กๆอยู่มันยังไม่โตแต่พออายุเรามากขึ้นไอ้พวกที่มันเล็กๆโรคพวกนี้มันก็โตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา มันก็ปรากฏออกมาเป็นไข้นะเป็นไข้ทางกายไข้ต่างๆนานาเป็นโรคที่หูโรคที่ตาโรคปวดท้องโรคกระเพาะริดสีดวงนะเพราะว่าไอ้โรคที่เป็นเชื้ออยู่ตอนที่มันยังเล็กๆตอนที่ยังเป็นเด็กเนี่ยมันยังไม่โตเต็มที่แต่มันยังถูกควบคุมมันยังถูกเก็บอยู่ แต่พอเราอายุมากขึ้นไอ้พวกโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็โตขึ้นพัฒนาขึ้น การที่มันถูกจำกัดด้วยระบบของร่างกายก็น้อยลงน้อยลง มันก็ใหญ่ขึ้นโผล่ขึ้นมา แต่มีความแก่แล้วโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆมันก็เริ่มมากขึ้นนะทำทางเอาไว้ท่านผู้ฟัง ทำทางเอาไว้ให้ความตาย ความตายที่จะมาถึงประมาณร้อยปีจากไหนไม่ใช่จากตอนนี้นะตอนนี้บางทีมันเกินมามากแล้วจากตอนเกิดนู่นนับมา โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์รอบหนึ่งนี่นับเป็นหนึ่งรอบอันนี้เขาสมมุติกันว่าหนึ่งปี ในแต่ละรอบที่ผ่านไปผ่านไปเนี่ยพวกระบบพวกนี้มันทำงานอยู่ตลอดนะมันทำงานอยู่ตลอด นะรังของโรคที่มีโรคยังเป็นตัวเล็กๆเป็นเชื้อนั้นเชื้อนี้มันก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเวลาที่เราเหลืออยู่นี้ท่านผู้ฟัง เราจะเอามาทำอะไร เนี่ยกายของเรานี้จะมาเป็นที่พึ่งที่ยึดถือจะเป็นที่อาศัยไม่ได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจท่านผู้ฟังว่าเราจะอาศัยกายนี้ ไม่ได้ เราจะมายึดถือพึ่งกายนี้ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราต้องพึ่งก็คือพุทโธธัมโมสังโฆสิ่งที่เราจะต้องพึ่งก็คือจิตใจที่มีพุทธธรรมสังฆะอยู่ข้างในแล้วยังไงแล้วคลายความกำหนัดในกาย พอคลายความกำหนัดที่อยู่ในกายนี้ จิตใจของเราจะบริสุทธิ์ขึ้นได้ จิตบริสุทธิ์ได้เพราะกายที่เป็นของรังโรค ถ้ากายจะมีแต่ความสุขอย่างเดียว ถ้ากายจะเป็นแต่ของที่มีความสวยงามมีความน่าดูน่าชมอย่างเดียวจิตใจของเราจะมีความเศร้าหมองอย่างเดียวจะบริสุทธิ์ขึ้นไม่ได้ แต่โชคดีท่านผู้ฟังที่กายของเราเป็นของรังโรค ทำให้เราหน่ายได้ ทำให้เราคลายกำหนัดได้ทำให้เราปล่อยวางได้แม้ในกายนี้ เมื่อเราปล่อยวางแล้วจิตของเราจะบริสุทธิ์ขึ้นได้มันโชคดีตรงนี้ โชคดีตรงที่กายเป็นของรังโรคแต่มันโชคไม่ดีตรงที่ว่าบางคนมันไม่เห็น ไม่เห็นว่ากายเป็นของรังโรคคิดว่าจะไปพึ่งกายคิดว่าจะไปหาความสุขทางกายคิดว่าจะเอากายนี้เป็นที่พึ่ง แต่คิดผิดไงจึงต้องคิดให้ถูกแต่ใช้โอกาสที่เรามีเห็นให้ได้ เห็นให้ได้ว่าในกายนี้มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีโทษอยู่ พอเราเห็นโทษในกายแล้วทำปัญญาให้เกิดขึ้น ให้รู้ถึงเลยว่าโอ้เราอาศัยกายนี้ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าจะไปทำร้ายเขาจะไปฆ่าตัวตายนั้นไม่ถูกหลัก แต่อาศัยกายที่มีอยู่เป็นอยู่นี้ในการที่จะทำความดีทางกาย เรามีการแบ่งปันให้ปันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทางวาจาเรามีการพูดดีมีการพูดจาที่จะทำให้มีความสามัคคีกันให้เกิดความพร้อมเพรียงกันพูดวาจาประกอบด้วยเมตตากรุณา ใช้กายที่เป็นที่ตั้งอยู่ของใจนี้ในการที่จะหาความรู้ในเรื่องของธรรมะฟังธรรมเสริมสร้างปัญญาให้ใจของเราบริสุทธิ์ขึ้นโดยใช้กายได้ ให้ใจของเราท่านผู้ฟังบริสุทธิ์ขึ้นโดยใช้กายนี้ได้ เพราะกายนี้มันมีโทษมันมีทุกข์พอเราเห็นโทษและทุกข์ในกายนี้แล้วจิตเราคลายกำหนัดจากกายนี้ความที่จิตคลายกำหนัดนั่นแหละคือความที่แจ่มใสความที่บริสุทธิ์ขึ้นของใจที่เกิดขึ้นจากกายที่มันจะมีแต่เสื่อมสลายแตกทำลายไป จิตที่บริสุทธิ์ได้อย่างนี้ก็พ้นจากทุกข์ได้นะผู้ฟัง เราพิจารณาให้ดีพิจารณากายให้เห็นว่าเป็นของมีโทษมากมีทุกข์มากเป็นรังของโรค การรักษาท่านผู้ฟังเราก็ทำตามกระบวนการไปนั่นแหละ บางทีบางอย่างก็รักษาได้ก็รักษาไป บางทีมันเกินการรักษาใจของเราให้มีความคลายกำหนัดให้มีความเห็นที่ถูกต้องในเรื่องของกายได้ถึงจุดหนึ่งมันจะรักษาได้หรือรักษาไม่ได้ก็ตาม นะจิตใจเรายังบริสุทธิ์ได้จิตใจของเรายังจะดีขึ้นอยู่ได้ และถ้าท่านผู้ฟังมีเรื่องราวใดๆที่จะแบ่งปัน หรือว่าจะมีคำถามถามเกี่ยวกับในเรื่องของทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถที่จะติดต่อกับทางรายการได้ โดยส่งเป็นจดหมายหรือไปรษณียบัตร มาที่วัดป่าดอนไฮโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนไฮโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่าไปที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ เจริญพร